เจ้าแอปพลิเคชัน Viu เป็นแอปพลิเคชันที่รวมซีรีส์เอเชียไว้มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี จีน ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญที่ผมชอบเนี่ย เพราะว่าซีรีส์ในนี้ส่วนใหญ่ภาคไทยนะครับ ภาคไทยไม่พอยังมีภาคอีสานภาคเหนือด้วยนะครับ และซีรีส์ในนี้หลาย ๆ ตอนเนี่ยเราสามารถชมได้ฟรีครับ แล้วก็มีแบบซื้อแพ็กเกจด้วย เดี๋ยววันนี้นายตึงเนือจะมาแนะนำวิธีทดลองใช้แพ็กเกจดูฟรี เจ็ด วันนะครับ และสำหรับใครที่เคยซื้อแพ็กเกจรายเดือนของเจ้าแอปพลิเคชัน Viu แล้วอยากยกเลิกนะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึงเนือจะมาแนะนำวิธียกเลิกสมาชิกรายเดือนด้วยนะครับ และถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store ก็ได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยนะครับปึ๊บเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ เขาก็จะบอกถึงคุณสมบัติของแอปพลิเคชัน Viu นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถกดที่ปุ่มเริ่มใช้งานทันทีได้เลยนะครับปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาหลักๆของแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้ครับ อันดับแรกนะครับนายตึงหนืดอยากให้คุณผู้ชมลงทะเบียนเข้าใช้งานก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงทะเบียนแล้วเนี่ย มันจะมีการเก็บประวัติซีรีส์ที่เราดูไว้ด้วยครับ สมมุติว่าเราเข้าใช้งานครั้งหน้าเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาดูประวัติแล้วดูต่อเนื่องได้เลยครับ โดยให้เราไปที่ สาม ขีดบริเวณทางซ้ายบนนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเลยอยู่ในหัวข้อแรกนะครับ ก็คือเข้าสู่ระบบหรือว่าลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ให้เราเลือกลงทะเบียนเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้งานครั้งแรกให้เราเข้าไปที่หัวข้อสมัครเลยนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บในการสมัครลงทะเบียนนะครับ เราสามารถทำได้หลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนด้วยการยืนยันอีเมลนะครับ หรือว่าจะลงทะเบียนด้วยบัญชี Facebook ของเรา หรือว่า Apple ไอ ดี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะลองลงทะเบียนด้วยบัญชี Facebook นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บมันก็จะซิงค์มาที่บัญชี Facebook ของเราแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Facebook เสร็จแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมีซีรีส์ให้เราเลือกดูมากมายเลยครับ แต่ถ้าให้เลือกดูง่ายกว่านั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่หัวข้อประเภทครับ เข้าไปเลยปึ๊บในนี้นะครับเราสามารถเลือกประเภทซีรีส์ของเราได้มากมายเลยครับ และหัวข้อที่ผมเลือกบ่อยที่สุดก็คือซีรีส์ภาคไทยนะครับ หรือไม่ก็ภาคอีสานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปภาคไทยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับ ในนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ภาคไทยทั้งหมดเลยครับ อย่างที่ผมเพิ่งดูจบไปก็คือเรื่องนี้ครับ มิสเตอร์ควีนนะครับ สนุกมากๆนะครับ ลองเข้าไปดูครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีซีรีส์หลายตอนนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบให้เราได้ดูเลยครับ และหนึ่งความพิเศษของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็คือต่อให้อินเทอร์เน็ตมือถือของเราเนี่ยความเร็วไม่สูงมากนัก ก็สามารถดูในแอปพลิเคชันนี้ได้ครับ และพอเราดูซีรีส์มาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตอนที่ หก ครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีไอคอนรูปคนสีม่วงครับ นั่นแปลว่าถ้าเราต้องการดูตอนนี้นะครับ เราจะต้องเป็นสมาชิกครับคุณผู้ชม และในระบบสมาชิกเนี่ยราคาไม่แพงมากนะครับ เริ่มต้น ห้า บาทต่อวันก็มีนะครับ แต่สำหรับผู้ใช้ใหม่แบบเราเนี่ยมันมีระบบให้ทดลองใช้งาน เจ็ด วันแบบฟรีๆครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสมัครแพ็กเกจฟรี เจ็ด วันกันเลยครับ ให้เรากลับออกมานะครับปึ๊บกลับออกมาที่หน้าหลักแบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่หัวข้อ สาม ขีดบริเวณมุมซ้ายเหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เรามาที่หน้าเมนูแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่หัวข้ออัปเกรดตอนนี้นะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในหัวข้อ Viu Premium นั่นเองนะครับ ในนี้เขาก็จะบอกสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูซีรีส์แบบไม่อั้นนะครับ ไม่ติดการโฆษณาต่างๆนะครับ สามารถดูตอนใหม่ๆได้เร็วกว่าใครๆนะครับ และสำหรับใครที่มีสมาร์ททีวีนะครับ สามารถยิงภาพเข้าไปในสมาร์ททีวีของเราได้ด้วยนะครับ และมันจะมาพร้อมกับความชัดของซีรีส์ในระดับ Full เอช ดี นั่นเองนะครับ เอาละครับ หลังจากบรรยายสรรพคุณมาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาดูด้านล่างหน่อยนะครับ ในนี้เนี่ยก็จะเป็นราคาแพ็กเกจต่างๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการสมัครเป็นแบบรายเดือนนะครับ และอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ซิม เอ ไอ เอส เนี่ยเราสามารถสมัครสมาชิกดูแบบรายวันได้โดยเริ่มต้นเพียง ห้า บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าราคาถูกสุดเนี่ยห้าบาทต่อวันนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแพ็กเกจที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะดูซีรีส์เฉพาะวันหยุดเท่านั้นนั่นเองนะครับเอาละครับกลับออกมาที่หน้าสมาชิกแบบพรีเมียมนะครับ เราก็จะเห็นว่าทางระบบเนี่ยมันมีหัวข้อ Viu Premium ฟรี เจ็ด วันนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองใช้งานฟรีแบบ เจ็ด วันนะครับ ตรงนี้เราก็เข้าไปได้เลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หัวข้อ Viu Premium นั่นเองนะครับ โดยมันจะมีรายละเอียดบอกตรงนี้นะครับ ว่าเราสามารถทดลองฟรีได้ เจ็ด วันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดอื่นๆนะครับ ในกรณีที่หลังจาก เจ็ด วันแล้วเราไม่ได้ยกเลิกเนี่ย มันจะต่ออายุสมาชิกให้อัตโนมัตินะครับ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธียกเลิกก่อน เจ็ด วันให้ด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำความเข้าใจแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ หลังจากเลื่อนลงมาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกช่องทางในการชำระสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเลือกเป็นแบบ Google Pay นั่นเองนะครับ สะดวกที่สุดนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากคลิกที่ Google Pay เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้าเลือกช่องทางชำระนั่นเองนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นหัวข้อเรียกเก็บเงินผ่านซิม เอ ไอ เอส ของผมนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นมันก็จะมาที่สรุปยอดเก็บเงินนะครับ ก็คือเราจะเรียกเก็บเงินผ่านซิม เอ ไอ เอส นะครับ เราเริ่มทดลองใช้ฟรีตั้งแต่วันนี้นะครับ จนไปสิ้นสุดวันที่ เก้า พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนวันที่ เก้า เนี่ยเราสามารถยกเลิกได้ครับ เดี๋ยววิธียกเลิกเนี่ยเราจะไปดูในขั้นตอนถัดไปนั่นเองนะครับ เมื่อเราสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มสมัครรับข้อมูลได้เลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้า Pop Up ยืนยันรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อยืนยันช่องทางการชำระเงินนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราใส่รหัสบัญชี Gmail ของเราได้เลยครับ หลังจากที่เรายืนยันรหัสผ่านบัญชี Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมี pop-up นี้เด้งขึ้นมาครับ ก็คือชำระเงินสำเร็จแล้วต้องการให้ตรวจสอบสิทธิ์การซื้อไหมนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะเลือกเป็นหัวข้อใช่ทุกครั้งนะครับ ผมอยากให้ตรวจสอบทุกครั้ง เราก็ติ๊กเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นให้เรามากดที่ปุ่มตกลงได้เลยครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับคุณผู้ชมมันก็จะกลับมาที่หน้าหลักนะครับ พร้อมกับ pop-up แสดงความยินดีนะครับ ว่าเราได้สมัครสมาชิก Viu Premium สำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดยืนยันได้เลยครับปึ๊บหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถดูซีรีส์ได้ทุกเรื่องใหม่ๆนะครับ ได้ทุกตอนเลยนะครับ และต่อมานะครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิก Viu Premium ไปแล้ว แล้วต้องการยกเลิกนะครับ ไม่ต้องการใช้งานต่อ ไม่ต้องการให้มันเก็บเงินในเดือนต่อไป หรือว่าหลังจากทดลองใช้ เจ็ด วันแล้ว ไม่อยากให้มันเก็บตังค์นะครับ เราสามารถยกเลิกก่อนครบสัญญาได้ครับคุณผู้ชม วิธีการยกเลิกก็ง่ายมากๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมกลับออกมาหน้าหลักก่อนนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับให้เราไปที่แอปพลิเคชัน Google Play Store นั่นเองนะครับ ก็คือ Play Store ตัวนี้นี่เองครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในตัวแอป Google Play Store เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมไปที่เมนูบัญชีนะครับ ซึ่งของบางคนเนี่ยจะอยู่ที่โปรไฟล์นะครับ หรือว่าของบางท่านเนี่ยจะอยู่ที่ สาม ขีดบริเวณมุมซ้ายบนนะครับ แต่ละคนอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ของผมจะอยู่ที่โปรไฟล์ครับ เราก็จะคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราคลิกเข้ามาในเมนูบัญชีของเราแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมไปที่หัวข้อการชำระเงินและการสมัครบริการนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาในหัวข้อการชำระเงินและสมัครบริการเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปต่อกันที่เมนูการสมัครใช้บริการนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บในเมนูการสมัครใช้บริการโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะแสดงรายละเอียดแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราสมัครใช้บริการรายเดือนอยู่นะครับ อย่างของผมก็จะเห็นว่ามันจะมีการสมัครบริการของ Viu Premium อยู่นะครับ ที่เราได้ทำการสมัครไปเมื่อข้างต้นนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราอยากยกเลิกนะครับ ให้เราเข้าไปที่บริการที่เราอยากยกเลิกเลยครับ เข้าไปได้เลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในบริการที่เราอยากยกเลิกแล้วนะครับ อย่างในที่นี้ก็จะเป็น Viu Premium นั่นเองนะครับ ทดลองฟรี เจ็ด วัน แล้วก็เก็บตังค์ในรอบถัดไปก็คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ผมแน่ใจแล้วว่าผมจะยกเลิกนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มยกเลิกการสมัครรับข้อมูลนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ถามถึงเหตุผลว่าทำไมเรายกเลิกนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมเลือกเป็นไม่ต้องการตอบแล้วกันนะครับ จากนั้นพอเราเลือกเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มดำเนินการต่อเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up ตัวนี้ครับ ยกเลิกการสมัครบริการใหม่นะครับ ให้เราเลือกที่หัวข้อยกเลิกการสมัครรับข้อมูลได้เลยครับ ปึ๊บก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมยกเลิกสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีข้อความตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือยกเลิกวันที่ เก้า นะครับ หลังจากที่เราใช้งานฟรีเสร็จแล้ว เขาก็จะไม่เก็บตังค์เรานั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าแอปพลิเคชัน Viu นะครับ หวังว่าแอปพลิเคชันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากหาความบันเทิงให้กับชีวิตในช่วงวันหยุดนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย